พุ้นน่ะ ฝนตกอยู่ทางเมืองเด้นั่น มืดครึ้มเข้ามาเลย
ได้ถมดินน่ะแม่
บรรยากาศ โอ้ ข้าวเพิ่นล้มลงหมดแล้ว กำลังสิได้พอเกี่ยวแล้ว ข้าวเพิ่นงามงาม พุ้นน่ะ เบิ่งในฝนมึงในจ้า พุ้นแหล่อยู่ทางเมืองพุ้น เฮ็ดจังอ่ะลูก หาตั๊กแตน
ใส่แมงแคงมึงอันเอาไว้ใส่
แมงแคงมาแต่ไส
เอาอยู่น่ะสามตัวหอมหอม
จะไปจับเด้อ เหยี่ยวใส่ตาเด้อลูก สิพากันออกมายามมันตรงหน่อย บ่รู้จักสิได้ดอก ได้บ่ได้ มื้อวานมาติดงูแหมพ่อใหญ่
อันใส่ซุมื้อใส่หยังหั่น ฮะ ใส่ซุมื้อใส่
ใส่นี่ล่ะ
ก็มาถางนี่แหม
ใส่อันนี้ล่ะ ใส่อีหยังก็ใส่ โอ้ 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 โอ้
ถางทางมันน่ะ
ถางทาง ลางเทื่อมันปลาอันคอน้อยมันปูอีหยังลงมาจังซี่นะ
พัฒนาโดนก็เลยเฮ็ด
เอา
ถางหญ้าซะก่อน ระวังมีดอันงอเด้อ ซื้อมีดมาใหม่ซะเด้ ซื้ออันเกี่ยวมาใหม่ เข้าดีดีตลอดพ่อใหญ่
เข้าดีเด้อล่ะนะ
ทุละหน้าแล้งพุ้นล่ะ จังสิมาเอาหม่องนี้ออกเมิดนี่ อู้ คือเสียงดิ้น
ดิ้นอยู่ เข้าอยู่
สวัสดีจ้า มื้อนี้เพ็ญกะสิมาลองยามลอบน้อยเบิ่งพี่น้อง มื้อวานงูกะถืก มื้อก่อนงูกะถืก
ครับ
ใส่หลังเดียว
น้ำบ่ทันลงมาสิเด้
เออ พ่อใหญ่ลาวอั่นมาใส่ลั่น บักหอยมันหลายแล้วก็เลยทุบใส่บั้งลั่น นี่ล่ะ น้ำมันหลายหลายจ้า เบิ่งแหน่ เพ็ญใส่เบิ่งน้ำจ้า เบิ่งน้ำ น้ำมันไหลมาแฮงจ้ะพี่น้อง เบิ่งนี่ เพราะอันเพ็ญไก่น้อยมาถางหญ้าถางป่าอยู่นี่ น้ำมันก็เริ่มไหลมาแฮง เดี๋ยวมื้อนี้เฮามายามก่อน ว่าจักสิได้บ่ได้ดอกจ้า มาเบิ่ง มายามอันลั่นน้อย มายามใดก็งูก็เข้า แต่ไอ้น้อยยาม เออ ยามรอบเนี่ยก็เว้าผิดเว้าถูก มื้อนี้สิพากันมายามรอบ เดี๋ยวรอเบิ่งว่าสิจักสิได้บ่ได้ดอกจ้า คือสิบ่มีเจ้าของมาอยู่เฝ้าอีกแล้วเนาะ
โอ้
ป๊าด โอ้ โถ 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 อุ้ย บักหอย บักหอยออก บักหอยออก
คือออกได้
เอา บักหอยออกนะแม่ ฮะ นั่นเสียดายมันหน่วยใหญ่น้อย หยิบเอาเนี่ย
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
ป๊าด โอ้ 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 ใส่นี่บ่แม่น โอ้ ส่ำแขนข่อยเลยน้อย
เฮ็ดได้ ใส่ได้ เอาใส่
ป๊าด สิใส่ใส่แล้วบัดนี้ เว้าแล้วสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ใส่ในผง
ได้แล้วบ่มีผงรสน่ะ เอาเอาแบบนั้นเลยนะ
นะ ไอ้ผมเราเอานี่
ปาดคู่นี่บ่ได้ดอกนี่เบิ่งนี่คู่น้อยเนาะ
เอา บ่ มันสิโดดลงมาเลย
ปาดโธ่
ไปกินไปก็
ปาดโธ่เอาขึ้นเทิงๆเลยจ้านี่บ่ได้ไปเบิ่งข้างบนนำกันเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ บักหอยเนี่ยบ่สนใจเลยหน่วยใหญ่ตกปานใดก็บ่เอา ไป ไปคือสิได้ไปเทข้างบนไป เทข้างบนพุ่นล่ะจ้า
น้องใส่มันบ่แม่นเหยียบออก
ปาดง่าเกือบออกเลย บ่แม่นมันกินปลาน้อยตินั่น
อืม
นี่มึง ปลาน้อยนี่อันเน่าหมด ปาดโธ่ พวก
อันนี้บ่เอานั่นเอาบ่นี่ บ่หอยไหม
บ่หอยเอาอยู่บ่ เอาโลดเอาโลดเอาไปเทแล้วก็ไปต้มใส่อันนั้นดีๆ ปาดสะอ่อนคักตัวบักใหญ่เลยแทกใส่แขนเจ้าด้วยหน่อย
อืม
บ่จับขึ้นแหม จับขึ้นแทกใส่แขนมึง พุ่นน่ะจับขึ้นเนาะ
เฮ็ดแต่
ปาดถือลั่นหน่อยถืออันรอบน้อยข่อย
ผมก็ ลงไหม
ต้องไปเอามาอีกเนาะเนี่ยใส่นี่เลยโดดเฮาอันนั้นปิดเอา บ่มีหอนแนวใส่มันสิโดดออกบ่ พวก ขดเต็มคุเลย มื้อนี้หมานคักเอาเทนี่ใส่นำเดี๋ยวข่อยสิเอามือขังไว้จั่งซี้เวลาขี่รถ ข่อยจะเอามือขังไว้ ตัวน้อยตัวนิดมันก็หลายอยู่เด้น้อย เทเลยแหม ปลาน้อยมันก็หลายอยู่ งานปลาตัวหนึ่งตก ไปใส่ไว้ขึ้น นั่นน่ะนั่นปลาตัวหนึ่ง เห็นบ่ เออ โอ้มื้อนี้แล้วแลงแล้วงานแล้วจ้าได้ต้มส้มตัวบักใหญ่เลย ได้ปลาใหญ่ตัวหนึ่งปลาตัวหมานหมาน มาตัวนี้ก็ประมาณ6-7
ตั้งกลาง
ขีด
เอากลางใช้ชื่อนี่ใช่ไม่ใช่ไหม
6-7 ขีดประมาณ6-7 ขีดได้ ให้หน่อยไปใส่ไว้คืนก่อนมัดดีๆแหน่เด้อให้หน่อย
โอ้ยอย่ามันเรื่อง ป้าวานเสียวอยู่อัน
ปลาตัวใหญ่คัก
โอ้ ใช่ปลาหน่อยบ่
เออ ปลาน้อยเต็มเลยมากินปลาน้อยแต่จั่งซี้แม่นอยู่มื้อวานน่ะมันพ้องูเนาะ มื้อวานพ้องูมันบ่เข้าเนาะโอ้เนาะหมานหมานหมานเด้อจ้ามื้อนี้ จะได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้ว ผู้เฒ่าเห็นดีใจโพดแล้วเพิ่นแม่นแต่อยากกินปลาอยู่มื้อวานกินข้าวกับแกงผักขี้เหล็ก บ่มีแนวกิน
ไอ้ยะอันนี้ยังได้เงินผู้เบื่อเลย
เงื้อเกือบหักเด้ นี่แหละจ้าหมานหมานรอบตัวนี้ล่ะนี่
ต้องเอาอันนั้นไหม
เพิ่นดันได้มานี่ก็ฮู้ว่าหมานคักเดะเนาะ
ต้องหาอันนี้ไหม
ลางอันมันก็มีง่าลางอันก็บ่มีง่าเด้อจ้ามันมีง่าแล้วก็คันอันบ่มีง่าเราก็สามารถสอดออกทางนี้ได้แม่นบ่น้อยนี่เนาะ
เออเอาอะไรอยู่
นี่ถ้าบ่มีง่าเราก็สามารถเอามือจับออกแล้วนี่มันมีเสือกดึงแบบนี้อยู่จ้าลอบแบบนี้ใส่ง่ายแล้วหมานปลานำ
แต่
ไปใส่ ได้ลอบตัวนี้คุ้มเลย เดี๋ยวไอ้หน่อยมาใส่อีกก่อน โอ้ อยู่เทิงนี้มันสูงเนาะ เพิ่นบ่สามารถเหลียวเห็น ฝนรินแล้วแม่นบ่ ใส่แล้ว แล้วจะได้กลับบ้านแล้วจ้า ไปเบิ่งผู้เฒ่าสองเฒ่าอยู่เฮือนกับลูกชายนี่คือสิดีใจคัก เพิ่นได้ปลา ไป จะกลับบ้านบัดนี้
ต่อเบิ่งนี่ต่อ
ยัง
มาดู มาดู
มาฮอดบ้านแล้วจ้า มาให้ลูกชาย เบิ่ง เอิ้นตามามานำ เอิ้นตามามาเบิ่งเร็วๆ
อะไร
ตัวใหญ่บ่ลูก
นะ
ปลาค่อยักษ์
อยากเลี้ยง
เลี้ยง ไปพุ่น ไป ไปไว้หลังบ้านไป ไปขังไว้หลังบ้านไป
ไปแล้วมัน ไปล้างรถ
ปลาค่อยักษ์
เอิ้นตามาเบิ่ง
ไทยนี่เบิ่ง
ได้ปลาแล้วดีใจแล้ว นี่เอาไว้หน้าบ้านนี่ก็ได้ ให้ตามามาลงมาเบิ่ง เออ จับเบิ่งลูก เบิ่งดีใจไปเอิ้นนั่นตามาเบิ่งแล้ว
ปลาค่อยักษ์
บ่ใส่ก็ได้ ย่างมาเลย ย่างมาเลย
จับยกให้ตามาเบิ่ง
จับยกเบิ่ง
มันตายไป
ตาย มันบ่เป็นหยังดอกลูก ปลามันบ่เป็นหยัง ไม่ ตามาจับก็ได้ ตามาจับเบิ่ง ให้ตามาเบิ่งแล้ว ถืกลอบไหมพ่อ จับเบิ่งดู จับยกขึ้นมา พ่อจับได้บ่ เออ เออ อายกขึ้นเบิ่ง ดิ้นทวดๆ อยู่ในอันนั้นอยู่เนาะ หิ้วขึ้นบ่ล่ะ เออ ตัวบักใหญ่หนึ่ง
มันบ่ทันได้เดี๋ยว เอาไปหน้าก่อน
เอาไปขังไว้ ไปล้างมือเนี่ยล่ะพ่อ ไปให้พ่อขังไว้ มื้อนี้หมานอยู่จ้า โอ้ย ได้แล้วแลงแล้วสิได้ต้มส้ม
เอาไปอุ้มหน่อย
องค์น้อยอยู่ไส
อุ้มอยู่นั่นดิ อุ้มหน่อย เฮาเนี่ย
อ๋อ
บ่ออก
ใส่ในโอ่งไงไว้ไหมโอ่งหน้าบ้านโอ่งไว้ไหม
องค์ไหน
โอ่งนี่ไหมน้ำบ่ไหลเลยกระตักออกไว้จะครึ่งนึงค้างไว้หันก่อน ไปไปไป
เอาขังใส่อุ้งไว้
อ่ะ
จับตัวมันลงลูกจับตัว
แม่จับตัวมันลง
โอ้ยพุ่น
แม่ต่อปลาหน่อยหายมันกิน
แช่โอ่งไว้ เอาลงน้ำไว้
นี่บ่ทันได้ตาย
โอ้ไปตะโดดออกแท้
มันรอดมันโดดออกโดด
ขังไว้ในโอ่ง
แล้วถ้าเห็นปลาหน่อยกินปลาวะ
กินตัวใหญ่